สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่สู้ก็อยู่อย่างนี้ จับสัญญาณยุบสภานาทีนี้ คงไม่มีใครพร้อมเลือกตั้งไปมากกว่ารัฐบาลประยุทธ์ นักเลือกตั้งจมูกไว รู้ถึงทิศทางลมและสถานการณ์การเมืองได้ก่อนเสมอ เช่นเดียวกับในขณะนี้ที่บรรดานักการเมืองฝ่ายค้านจำนวนไม่น้อย พูดถึงการยุบสภาของรัฐบาลกันแล้วว่า มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายปีนี้การเก็งข้อสอบเรื่องการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ของคนในฝ่ายค้าน ถูกพูดถึงมากพอๆกับความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองใหม่ที่ชื่อรวมไทยสร้างชาติที่มีปลัดฉิ่งหรือฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นตัวตั้งตัวตีปลุกปั้นปลัดฉิ่งที่มีพวกในหลายพรรคจึงให้คนทั้งในพลังประชารัฐไม่เว้นแม้แต่เพื่อไทยช่วยจัดหาชาวบ้านมาเป็นสมาชิกพรรคนี่จึงเป็นสัญญาณสำคัญที่อาจบ่งบอกว่าฤดูการเลือกตั้งกำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า ปัจจัยอื่นที่เกื้อหนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากต้องยุบสภาช่วงปลายปีเงื่อนไขสำคัญคือการมีอยู่ของ สองร้อยห้าสิบ สว ซึ่งเป็นนั่งร้านและมีอำนาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ หกสิบ ไม่ว่าหลังการเลือกตั้งพลังประชารัฐหรือบรรดาพรรคสำรองและพรรคสาขาจะได้เสียงน้อยกว่าคู่แข่งที่ได้เสียอันดับหนึ่งก็ตามก็ยังมีสิทธิรวบรวมเสียงแข่งจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่ดีแถมยังมี สองร้อยห้าสิบ สวตุนไว้เรียบร้อยเมื่อมองคู่แข่งสำคัญอย่างก้าวไกลคนในพลังประชารัฐมองตรงกันว่ากระแสในการเลือกตั้งครั้งหน้าต่างจากสมัยอนาคตใหม่ที่กวาดสสได้ร่วมร่วมร้อยชีวิตเพราะได้ปัจจัยหนุนกรณีไทยรักษาชาติถูกยุบจึงส่งผลให้คะแนนเทมาจนมีสสส้มหล่นจำนวนมากทว่าต่อไปคงไม่ง่ายสำหรับก้าวไกล ขณะเดียวกันสนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้หากบุคคลที่ผู้มีอำนาจวางตัวให้เป็นพ่อเมืองหลวงอย่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาเข้าเป้าได้ตามเป้าก็เป็นอีกสัญญาณบวกสำหรับรัฐบาลหากคิดจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่คงมั่นใจระดับหนึ่งว่าประชาชนยังตอบรับรวมถึงผลงานของรัฐบาลที่ได้ทำมาตั้งแต่สารพัดโครงการเยียวยาจากสถานการณ์โควิดติดใจประชาชนการจัดหาวัคซีนล้วนเป็นจุดขายในสนามเลือกตั้งได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม หากยุบสภาแล้ว สถานการณ์ย่ำแย่ หรือเพลี่ยงพล้ำกว่าที่คาด แกนนำในพลังประชารัฐ ก็ดีดลูกคิด เตรียมทางออกไว้แล้วว่า เมื่อยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ต้องช่วงชิงจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ภารกิจต่อไปที่ต้องทำให้ลุล่วงภายในเวลาไม่กี่เดือนคือ ผ่านร่างพรบงบประมาณ ปีถัดๆไป ก่อนที่จะยุบสภาเลือกตั้งใหม่อีกรอบ เพื่อเป็นการตัดกำลังคู่แข่งไปในตัว ดังนั้นหากมีการยุบสภาปลายปีนี้ ด้วยเหตุผลเรื่องความได้เปรียบทางการเมือง ก็ไม่แน่ว่าในปี หกห้า อาจจะมีการเลือกตั้งใหญ่เกิดขึ้นถึงสองครั้ง คือช่วงต้นปีและปลายปี เพราะนาทีนี้คงไม่มีใครพร้อมเลือกตั้งไปมากกว่าผู้กุมอำนาจรัฐในขณะนี้ที่เปี่ยมขุมกำลัง มีทั้งทรัพยากร เงิน อำนาจรัฐ และเครือข่ายต่างๆในมือ ถือเป็นเกมต่อท่ออำนาจชนิดที่ไม่ต้องการให้ถูกช่วงชิง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ